ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
เธอคือลมหายใจ
เอ้า
เธอคือทุกอย่างจะรัก
เอ้า เอ้า เอ้า
เฮ้ยทำไมพวกแกเหงื่อแตกวะ
เฮ้ยพี่เพิ่มวันนี้เขาเต้นอยู่นะ
สามคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ทำไมคะ
เป็นนักเต้นหน้าโลตัสนะครับ
คิดว่ารถกอล์ฟ
ออกกำลังกายไง
เฮ้ยแต่เขาไม่เป็น step ของเขานะ
มาจาก
วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะ
เฮ้ยปกติร้อยเอ็ดต้องน่าสิตอนยอนแต่
ต่อยหน่อยนะ
ตอนยอนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ตื่นเต้นปะ
พี่เพิ่ม
ไม่อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาออกงานเยอะ
หนูอยากถามเขามากเลย ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
ไอ้บ้า
หนูอยากรู้
โอ้ย
หนูเห็นหน้าเขาเต้นนี่แบบว่า
ถ้าเขาแกจะเหลือไว้แค่นี้พี่ว่าพี่ขอร้องให้โกน <laughs> โอเคล้อเล่นนะลูกนะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยเอ้าใครที่ยังไม่มีที่นั่งรีบจับจอง